อันนี้เป็นพระสมเด็จองค์ใหญ่ที่ผมคล้องที่คอนะครับ ซึ่งเป็นสมเด็จจากพระธาตุพนมนะครับ ที่ได้มาดูมวลสารเก่ามากเลย
ผมเคยใส่มา
เยอะเลย ไม่รู้เนื้ออะไรเป็นเนื้ออะไรเลยตรงนี้สีน้ำเงินอะไรจะไม่รู้เนี่ยจ้าบมากเลยเนาะเป็นวงกลมสีน้ำเงินเลยครับ
เป็นมวลสาร
เขาจะมี
เป็นวงกลม
ลูกปัด
ลูกปัด
ลูกปัดเนี่ย
เขาจะมีอัญมณี
อัญมณีเรียกเป็นพวกรัตนชาติ
ใช่เขาใส่รัตนชาติลูกปัดอัญมณี
ใส่เยอะมากเลยมีหลากหลายเลยสีสวยๆจ้าบเลยไอ้สีน้ำเงินมันนี้สวยมากเลยกลมๆไม่อยู่เขาไม่ให้
ได้เราไม่ได้แหละไม่อยู่บ้าน ตอนแรกไม่อยู่บ้านเขาบอกจะให้แล้วเขาไม่มา
เขาไม่ให้ อันนี้สีขาว
อยู่ๆคนทำรายการเขามาให้เลยอาจารย์ค่ะ ไม่ทำรายการเขาเอามาให้ที่บ้านเลยเขาบอกว่ามีคนมาบอกว่าเทวดาบอกว่าเอามาให้
มีนี่มีเส้นพุทธคุณด้วย ทองก็มี แปลกเนาะมีเนื้อทองผสมให้
เอามาให้อาจารย์เลยที่บ้าน
พระสมเด็จ
เป็นไงล่ะอาจารย์
สวยโอเคฮะเดี๋ยวผมพูดเดี๋ยวผมขอตัดในอีกนิดนึง
มีเนื้อทองผสม อันนี้ก็เป็นสีวงกลมสีขาวๆนะครับ
ของแท้
บางถึ
แท้
แท้แท้
แท้
ง
ตรงนี้แท้
ก็จะมี
แท้หายาก
มีหลายสี
มีหลากสีมากเลยทั้งรัตนธาตุทั้งอะไรเนาะ
ถูกมาตั้งแต่ไหน เอามาตั้งแต่
ครับ
ช่วงก็เหมือนกับรักขี้เกียจให้ละมั้ง
โอเค
ประมาณนั้นน่ะแสน
มันเหมือนแสนนึงเหรอ
อืม
ลูกศิษย์ก่อนเป็นรักบอกว่า
อืมโอเคฮะ
โอเคนี่ครับองค์นี้ก็โอเค
อาจารย์